สวัสดีครับ พบกับช่องสายฝนมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะมาชมบรรยากาศกันครับว่าสถานีรถไฟ เป็นยังไงครับผม ไปกันเลยครับ ใช่นะครับ
โอ้โห
ตอบแม่หรอวะตอบแม่ว่า
มีรถ มีรถปั่นสามล้อด้วยนะคะ ก็คือมีรถปั่นสามล้อนี่นี่เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟสุรินทร์แล้วนะคะ
ครับผม บรรยากาศสามล้อถีบก็ยังเหลืออยู่นะครับ หลงเหลือ อาชีพประจำครับผม เอกลักษณ์ประจำเมืองสุรินทร์ครับผม สามล้อถีบครับผม
สามล้อปั่น
สามล้อปั่น
ปั่นสามล้อ ที่นี่ก็คือบรรยากาศ เมืองสุรินทร์นะคะ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟค่ะ มีสามล้อ วิถี ชาวบ้าน
การขึ้นชานชาลารถไฟครับ อยู่ร้อยเอ็ดไม่มียังไม่มีสถานีรถไฟนะครับ เราเลยมา <laughs> มาดูบรรยากาศสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์กันครับ
เดินมา เดินมาที่สถานีรถไฟ มาดูป้ายสถานีรถไฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือรถ รถจักรยานสามล้อโบราณ ก็คือ
ก็ยังใช้รับจ้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังใช้บริการรับจ้างรับส่งคนเหมือนเดิมนะครับ
มาดู ก็มีป้ายสถานีรถไฟ สถานีรถไฟ ไฟ
ถึงแล้วครับ
บรรยากาศ
ไปดูไปไปดูบรรยากาศชานชาลาเลยครับ
ไปดู
ครับผม เราวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วครับเราก็มาที่ชานชาลาสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม
ครับ
ไม่เคยมา
ผู้โดยสารรอรถไฟครับ รถไฟกำลังจะมาครับ
อันนี้คือรางรถไฟ รถไฟจะมา อันนี้ อันนี้รางรถไฟ ทาสี
กำลังปรับปรุงชานชาลา
มีน้องหมาอยู่กลางรถไฟด้วย อ๋อมีน้องหมาด้วย นี่ก็มีผู้โดยสารมานั่งรอรถไฟ ทุกคนก็ต้องใส่แมสมารอรถนะคะ นี่ค่ะ รางรถไฟ
บรรยากาศครับคึกคืนครับ ต้องใส่แมสมาทุกคนนะครับควบคุมโรคโควิดครับผม รถไฟกำลังจะมาแล้วนะครับ
จะมีเสียงระฆังด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมากครับ
เดี๋ยวเขาก็จะมีระฆังเตือนนะคะ
ปกติไม่เคยเจอรถไฟครับ เพราะว่าอยู่ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่มีรถรถไฟครับผม
มีสัญญาณรถไฟ
มาชมกันเลยครับ
อ่า
ขบวนรถเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นขบวนสองหนึ่งรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานี
โอ้โห
ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีครับ มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่ว่างสิบสองสล็อตของข้างทำการโดยสารชานชาลาที่ครับ
อืม ดูนะคะ รถไฟกำลังจะมา อ๋อ
ตื่นเต้นเลยครับ
รถไฟ
<laughs> ยังไม่เคยขึ้นรถไฟสักทีครับ แต่เรามาดูรถไฟเฉยๆครับ
มาแล้ว รถไฟคันนี้จะไป ขบวนนี้จะไปอุบล
อุบล ปลายทางอุบล
แต่ว่ายังไม่เคยนั่งนะคะ
<laughs> ไม่เคยนั่งสักทีครับ มาดูบรรยากาศรถไฟเทียบชานชาลาครับ
ว้าว
แล้ว
เฮ้ยน้องขาวน้องขาววิ่งวิ่งเลย
มัน
โอ้โห กี่โบกี้มัน
เห็นจริงๆแล้วครับ เห็นรถไฟเป็นแล้วครับ
ไม่รู้ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในก็คือเขาจะนั่ง ที่รถไฟจริงๆ รถไฟ เย่ กรุงเทพอุบล
มาดู
ไหน โอ้ ไปแล้ว
ได้ก่อน ได้ไปแล้วบ๊ายบาย
แบบเนี้ย
นะครับผม วันนี้เราก็มาเห็นรถไฟครับมีโอกาสเราจะนั่งสักครั้งหนึ่ง ครับผมถ้าชอบก็ฝากช่องสายฝนมาแล้วนั่นด้วยนะครับ
นั่ง